ขอจากพ่อตู้เรานี่มาท่าเฮือนน้องน้ำได้บ่นะ เดี๋ยวเมื่อถามเพิ่นก่อน
โดยโดยเอามีแต่ว่าบ่ยาวลองถามเบิ่งเด้อซั่นเด้อ
คำได้กะ ถ้ามันบ่พอก็เราจั่งซื้อตืมใส่เล็กน้อยเอาเนาะ
แม่นแม่นมันก็ลดค่าใช้จ่ายลงอีกหั้นแหละ
พี่น้องเอ้ย แม่น
เนาะ
มันพอแหละแต่ว่า
บ่ยาว ไปได้ยินอยู่เมื่อกี้นี่
ฮะ
หลานน้อยเพิ่นว่าเว้า
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดกุสู่สู่คน พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา มาพบมาพ้อกับบ่ยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งบ่ยาวเองก็
บ่ยาวเอ้ยข้อยก็ได้ ฟังเสียงเพิ่นให้คำอวยพรลูกชายกระโดด
เอ่อ จัก อีหล่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังนะ
แก้เคาะสบายดีเด้
โดยแก้ข้อไผน่ะ
อ
เออ
บ่อยู่ดีมีแฮงหั้นนะ
อืมเพิ่นเฮ็ดในวิธีเฮ็ดวิธีใดน่ะ อืม อืม เอาขึ้นไปเบิ่งก่อนซะเนาะ สบายดี ทาง อ๋อเด้อ เออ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 ก็ก็ มันเกาะพี่น้องกันเนาะ ครับไส อืมไส สบายดีน้องน้ำเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย มีงานใหญ่ จักแม่นเพิ่นเว้าหยังบาดนี้เนาะอื้อ อืมจักเพิ่นเว้าหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้นี่ อีหล่ะ อีหล่ะเด้ <laughs> น้องหล่านะ อัน เพิ่นเฮ็ดหยังนี่นะ
ผูกแขนแก้เคราะห์
ผูกแขนแก้เคราะห์ <laughs> อ๋อแบบคล้ายๆเราแต่งแก้นี่บ่ อ๋อ เนาะช่างบ่ได้มาบ่อันแม่มื้อนี้ อืมพอเพิ่นหยุดสองมื้อเนาะ อ๋อๆๆจ้ะๆ อืม ขาหมูอีกเนาะ ขาหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่จ้ะ
อืมได้แล้วบ่บัดนี้ ได้แล้วบ่โอ้
อ้าวชา ชา ชาชาชาเอ้ยเออเล่นมาเล่นมาเล่นมายันเออบ้านเออบ้านนอกบ้านพ่อบ้านแม่บ้านลูกบ้านหลานบ้านบ้านบ้านเมือง มาโฮมมาโฮมมาเล่นบ้านงัวบ้านควายเล่นมามาโฮมมาเล่นมายันเออวันนี้เวลางามในคออนุญาตจะไปเดินไปหน้าพาเฮาจะเดินไปไกล ต่อหน้าอย่าเจ็บเป็นได้ใครเป็นเจ้าเจ็บได้ใครเมืองทั้งกันเมืองกันเดิน
ได้ได้ได้
เจ้าได้เงินแสน
เอาเลยเอาเลย
เอาเงินบาทเข้าไปห้าเงินดอลลาร์ไปฮอด แล้วก็เพิ่นเริ่มขออนุญาตจะเข้าไปให้เงินไทยเข้ามายืน นอนกลางคืนนอนหลับพันดีขี้ไหลดอกเรียงแล้วอย่าอย่าได้ดอกจิกเอาไปใช้ปักห้าเขาจะได้ดอกจะป้าจะไปใช้ของเมืองเลยล่ะเด้อดอกเรืองขับไปใช้ระเบิดไปตอนละให้ข้ามกูนตับหมู่บ้านเฮาไปห้าได้ตับหมู่ป้าเฮาใบเฮาเอาดอกไม้พนอกแล้วช้าตุบุญยืนบุญยืนเออ
ได้แล้วบ่
แล้ว
ได้แล้วก็เมื่อได้จ้ะไป อืมยาเรียบร้อยพี่น้องเนาะ แล้ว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 บ่ต้องขึ้นมาน้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาเว้าบ่เข้า ฟังบ่เข้าใจภาษาเพิ่นแหละเนาะคล้ายๆเพิ่นแต่งแก้บ่น้องบ่
แม่น
อ๋อ นั่นนี่มันหยังอันนี้เฮ็ดหยังนี่เด็กน้อยลิ้นซื่อบ่
โดย
บ่ได้มีหยังบ่
บ่มี กกกล้วย
หึ
ข้อยสับกกกล้วย
กินเป็นเหง้ากล้วยบ่อยู่นี่
แม่
แม่นบ่
แม่
เป็นกกล้วยบ่ แม่นแม่นเหง้ามันบ่
เงามัน
แม่นบ่ เออยามนักไป ก็ได้มันเกิดดอกมันหักบ่ว่าสิเกิดญ้อนนะ อืม ใช่ วัดหยังนะ อ๋อบ่ตูนแล้วสิ เรื่องบานประตูบ่
โดย
โอ้ <coughs> สร้างบ่ได้มาเนาะน้องเนาะ
ก่อนบ่ยาวเว้ย
ฮะ
บัตรก่อนก่อนบ่
วัดมังกร
แม่น จ้าง แมตหนึ่ง
ปักขึ้น
โอนหาชิปตรงนี้
อืม โอเค พี่น้องกันเนาะ ท่าแล้วว่าสี สวัสดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
ประตูเนาะเพราะว่า ทีเนาะ สีนะ ข่อยว่าสีว่านี่นี่นะหมู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยมาละขอบใจหลายๆ
อัน สีเฮือนน้องแพนเดือนะ
ฮะ
ใช้กัน
แล้วทางบ่ยาวว่าได้ได้สัก
เขาว่าสี ขอน้ำน้องแพนนะมาทาเฮือนน้องน้ำต่อบ่ะ
เหลือหลายบ่
เดี๋ยวปองหนึ่ง
เอ่อก็ยังดีแหละคันเพิ่นคันเพิ่นนั่นให้มา
ปอง ก็ให้อยู่ลองเพิ่นก็บ่ยากหรอก
เออคำว่า ยังยังดีแล้วเนาะน้องยินดี มันจังลดค่าใช้จ่ายลงอีกแต่ว่าอันนั้นก็เอามา
แม่น ตัวสีตัวสีขาวก็ยังอยู่
อ๋อ
ซื้อกับซื้อซื้อที่เนิ่นที่เนอร์นะพี่น้องเนาะ
อาๆๆ
แล้วก็สี ตัวท่าบานตัวท่าอัน แป้นผ้าก็ยังเหลือ
อ
ปล่องหนึ่งเพิ่นยังบ่ได้แกะ
ื ม
หั้นน่ะทาง
โดย
ทางมายาเองก็เลยว่า ขอจากพ่อตู้เรานี่มาทาเฮือนน้องน้ำได้บ่หั้นนะ เดี๋ยวเมื่อถามเพิ่นก่อน
โดยโดยเอามีแต่ว่าบ่ยาวลองถามเบิ่งเด้อซั่นเด้อ
คำได้ก็ ถ้ามันบ่พอก็เราจั่งซื้อตืมใส่เล็กน้อยเอาเนาะ
แม่นแม่นมันก็ลดค่าใช้จ่ายลงอีกหั้นแหละ
พี่น้องเอ้ย แม่น
เนาะ
มันพอแหละแต่ว่าข้อยว่าคิดว่าพอ
ป๋องใหญ่บ่ ป๋องห้าลิตรนั่นบ่
พออยู่ดอก ขนาดเพิ่นทา
Đừng vô lui
ทาไม่เป็นเฮือนเป็นพระหลังใหญ่ยังพอยังใส่บ่กี่ปองหนึ่ง
เพราะว่าผสมเทรนเนอร์นำ
แม่น เนาะ เอ้ย
อ่ะโอเคซั่นบ่ยาวเอ้ยเนาะคุยกับน้องเพิ่นท่าเด้อบ่ยาวเด้อ
ได้ๆได้ๆๆสบายดีเนาะ
โดยสำบายดีล่ะสำบายดี
มื้อนี้บัดหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อวานนี่ฮ้อนต่อแต่เป็นน้อย
อืม สร้าง
วานนี้
นี่แหละจังว่าเป็นไข้เป็นหนาวผู้ใดก็ได้
จนสิเป็นลม
อืมเป็นแล้วข้อยนะ
โอ้ ยโพดโพเนาะ
บัดบัก
เจ็บคอบ่ตุนก็ได้
แม่น รับกินนี่พี่น้องเอ้ยเว้าขอโทษนำเนาะ
โอ้ยอยากกลุ่มเนาะลูกติ่งพ่อเนาะบ่ยาวเนาะ
แม่น พอแล้วลูกติ่งนะคำบ่พอก็ ไปหาขอมาอีกกัน
อ่ะเพราะว่า
ไปขออีก
เพื่อนน้องไส้กระเดือ
เดี๋ยวต้องใช้กับมี
เพื่อนน้องแพนกระเดือ
มีเนาะ
แม่นมันเดือมันเดือแบบหกเจ็ดอันสินะพี่น้องเอ้ย
ใช้อยู่หรอกเพราะว่ามันเดือนแล้วมันขาดนิดๆหน่อยๆครับ
แม่น
แต่ขอมาเติมใส่
บ่ยากลูกติ่งนะครับว่าบ่พอก็
ลดค่าใช้จ่ายลงน้ำเหมือนกัน
เอามาใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
ช่างเพิ่นก็หยุดไป อ่าสองมื้อบ่น้อง
โดย
อืมๆ อืมใส่ไมค์หน่อยซะเพิ่นได้ยินเสียงเจ้า
ประตูพวกใหญ่อ่ะประตู
เอ่อ
พวกใหญ่น่ะได้บาทของเงาเว้ย
ฮะ
วัดประตูพวกใหญ่แล้วเบิ่งวัดประตูพวกใหญ่เบิ่งก่อน
เฮ็ดได้นะอันสิไปเจ้าสิไปซื้อหวานมาบ่
ฮะ โอ้ข่อยวัดไว้นั่นคือมีเวลาก็ลงไปชื่อมาให้เพิ่นนี่แหละก่อนลง นะเอาวัดเบิ่งก่อนวัดเบิ่งก่อนวัดแต่ประตูเข้าห้องนอนนี่ก็บ่ได้เด้
ทางเจ้าว่าเป็นคนรับนะ
แม่นบ่ยาว
โอ้
เอ๊บ เอาละ
จับน้องน้ำ
จับ
จับไปเลยจับ
จับ
จับเป็นอยู่บ่
จับจับมึงดู
เฮ้บ
จับเพิ่ง
บ่บ่บ่นี่เออจุ่มเอาเข้ารถนี่
ครับ
เอาเข้าน่ะเออจับไว้
เขา
เบิ้งบัดนี้ได้เท่าไรบัดนี้เบิ้ง
จับดีๆได้
เบิ้งดู
ปึ๊บ
เบิ้งเบิ้ง
แมทชี
เบิ้งบัญชี
อืมเพราะเพราะว่าตัวนี้มันมันมันเป็นบานคู่
เท่าไรน้องน้ำ
อ่า
บัญชีเขามาหาเรา
อืม ตารถล่ะอืม
ปาดเลย
หารสองบ่
อ่าสองสองใบเด้
เออ
คือน้องชัยนั่นแหละ
เออเออเออ
โอ้เสียวไปเทศไปก็ได้
เออหกสิบบ่ แม่นบ่ล่ะ
แมน ไปละหกสิบ ความสูงเอ้า <laughs> ว่าอะไรหัวละบาท
อืม
เออมันแน่อยู่เด้น้องเอ้ยต้องวัดเบิ่งเด้ เอ๊บ
ครับ โอเคบ่
เม็ดแปด ประมาณเม็ดเก้า ซ้ำกันเม็ดเก้า
ฮะ
เม็ดเก้าสิบ
แม่นเก้าสิบ
โดย เอาละจับมันดู นี่เด้อมาจับอยู่ทำไมสิกดตัวเดืองๆนะ
ตัวเล็ก
เห็นบ่บ่กดลง
แล้วมันบาดมือเด้อ
เออมันบาดมือเลยเนาะ เห็นบ่ครับเป็นธรรมะเพิ่นว่าสิเก็บไว้
แล้วเลือดแต่ละ
โอ้เดี๋ยวแจ้งพี่น้องกัน
วานนี้ฮ้อนเป็นว่าจากตายพี่น้องเอ้ย
โอ้สุด
กล้วยสิขึ้นเฮือนนี่ข้อยว่าสิเป็นเครือนี่คักเลยคือเบิ่งเฮือนน้ำนี่
ๆนะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
จะต้นใหญ่บ่
ใจยุ่งเลย
เพราะสมต้นมันแล้วมันงามบ่
โอ้ย ใหญ่โพดใหญ่โพ กินข้าวกินน้ำแน่นอนมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
เออเอาละอ่ะ
ต้มไข่ไก่
กินไข่ไก่
โดย
โอ้อันนั้นน่ะเพิ่นผูกเพิ่นแต่งเก้เบิดครอบครัวเลยบ่น้อง
โดย
อ
โอเคเลย
หมดครอบครัว
ืม เพิ่นเว้าภาษาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยจ้าจ้าเจ๊จ้ามาอยู่ดีมีแฮงจ้าจึงจ้าจุงจ้าจูอยู่
มันหยังบ่จื้อยะถู
เอ้าจากแล้วเว้าไปชื่อนะเนาะ ไอ้ก็พูดกัน
คิดว่าภาษาละเทิงแล้วบ่แม่นเด้เว้าแบบบ่าเว้าจูบจาบจื้อ
บ่แม่นบ่กินนี่
ตา
ตะ ตะบืน
ต่างกัน บืนตะบืน
ตะบืน จุลง เพื่อนมาเพื่อนจุลง
แม่น
จุลงนะมาเพื่อนพี่น้องกันเนาะ มื้ออื่นก็หยุดอีกเนาะสร้างอีกเนาะ
โดย
อืม หยุดสองมื้อพี่น้องกันเนาะ เออๆๆ ถือว่า อากาศก็บ่เป็นใจพี่น้องกันเนาะ บางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อนเนาะ เฮ็ดให้เราเป็นไข้เป็นหนาวปรับอากาศนำบ่ทันพี่น้องเอ้ยทางบ่ยาวก็ เป็นหวัดเป็นไอกะทันหันพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดห้วยสวนบ่น้อง
โดย
ไผเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดมื้อเช้านี่
เฮ็ดมื้อเช้านี้บ่น่ะ
โดย
อ๋อ เจ้าเจ้า เอ่ออันนั้นมันไผน้องไผน่ะ ล้างถ้วยอยู่
หึ น้องสาวไผ
น้องกระแท้นี่บ่
แม่
อืมอืมอืม
ลูกหลาแล้วนะ
ลูกหลาเลย
แม่
เอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นอยู่นี่เนาะ
โดย
ไผนอนอยู่นี่
จ้ะอีพ่อเนาะ
เธอ เผา
เผา
เผาของบ่
เผาของ
อ๋อ เผาเครื่องเผาของพี่น้องกันเนาะ เพราะว่า มื้อแลงเราสินอนได้บ่หนาวครับ
นอนได้อยู่ตูมผ้าห่ม
เครื่องผ้าห่มมาแล้วเนาะ
แม่
หนาวซ้ำพี่น้องกันเนาะ เอ่อใครดอกนอนกับบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่เสียวปานใดดอกบ่ตกดอกบัดนี้กี้ยัน ยันเราตกเฮือนตะกี้เสียวอยู่พี่น้องเอ้ย
ไผสิตก
โอ้ย้านเด้เนาะย้านนอนกิ้งเด้
บ่
ละเมอวะ
บ่ตก
เออ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย ไปสะลงเฮือนพี่น้องเอ้ยลงแต่เฮือนแต่ซ่านพุ่นแหละเนาะไปไปไป ลงลงลง อืม พอบ่ยาวสิ คิดว่าสิเอาปองสีนี่มาให้ทั้งน้องน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพอยาวสิมาถามเบิ่งทางประตูก่อนเนาะก็น่าก็น่าสิได้อยู่มั้งเนาะพี่น้องบ่น่าจะมีปัญหาหยังดอก พ่อเพิ่นก็ ใจดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าได้บุญพี่น้องเอ้ย ได้บุญได้ศีลนำกันมันเป็นหยังน้อง มันแตกบ่
แม่
อย่าไปแกะมันลายเลย
มันแต่ขี้ลา
อืมขี้ลายขี้ลายคือ อย่ามันอย่าไปแกะมันเนาะ เออ มันจักไม้หยังเนาะพี่น้องเอ้ย เออแตกเบิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยน่ะไผไผเปิดเพลงล่ะปิดดู
เอาปัดเพลงหยัง
อันบอกเพิ่นมอดได้ใดมอดดู เออยัง ติดลิขสิทธิ์ พี่น้องเอ้ยเนาะ พอไปพุ่นบ่
โดย
ไปเวียกเพิ่นเนาะ
โดย
อ๋อ อันนี้นี่เพิ่นตีไว้หยังนี่
บ่รู้คือกัน
เพิ่นตีไว้บ่นี่นะ
โดย
อ๋อ เพิ่นตีไว้หยังเนาะยังเหลือด้านหน้าพี่น้องเอ้ยที่ว่ายังบ่ได้ตีผาเนาะ ยังเหลือด้านหน้า จ้าจ้า เอ้ย กินข้าวกับไข่ที่น้องมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม หมอน้อยได้กระป๋อมมาหลายให้ลูกวะจะไปก้านบ่
บ่
มันไปหาไสหำมาเบิ่งดูว่า
ไปหาอยู่ป่า เนี่ยก็ใจแม่น
โลกหมด
แม่นแต่บ่
จะไปหลับ
อืมไอ้ตัวใหญ่ๆพี่เอาอยู่ใช่นี่
อยู่ป่าพอเอา
ที่นี่ที่นี่บ่
บ่แม่น
แม่น
โอ้ อ้ายก็กินข้าวอิ่มเลยชักเป็นไข้เนี่ยพี่น้องเนาะ เป็นไข้เลยขึ้นเรือนขึ้นซานน้องแพนแล้ว
สิเมื่อ
บ้าซั่นแหละอ้ายก็ เมื่อละเมื่อให้คนดูแลก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เมียบ่ให้อยู่ดอกคันว่าเป็นไข้ซี้นะ
นะ
เมียเราให้เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เออเป็นอันเออถามเรื่องขึ้นเรือนขึ้นซานน้องแพนมื้ออื่น ไปได้อยู่บ่เบิ่งก่อนเนาะ
บ่มีบ่มีรถคันมีรถสิไปอยู่
มันบ่ บ่มีรถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายเข้าใจอยู่รถรางมันยากเนาะ
โดย
คำสะดวกก็ไปคำบ่สะดวกก็บ่ไปเพราะมันก็ไกลเติบอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พู้บ้านอะไรเนาะเอ้ยเอ้ยบ่แม่นบ้านแก้งเอ้ย แก้งจองเนาะ
แม่นเก่งจอ
ไกลเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เป็นหยังตาน่ะบ่าวดำหมด
ตาดำบ่
พกตาแม่นดำหมด
ลำลำแฮงบ่
แม่นหมดสองข้างเลย
บ่
เป็นไข้
อืม เป็นไข้พี่น้องเอ้ย หากะตื่นนอนกี้นี่ ตาลำ
อืม
ลำแฮงบ่
ดำแฮงดำหมดเลย
ลำผิดปกติบ่
บ่ฮะ
ปกติบ่ได้ลำปานนี้บ่
โดย
อืม
ให้แต่มื้อนี้
<laughs> นอนก็คือบ่ได้เลิกปานใดนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> บัดสิเป็นก็เป็นบัดเดียวไข้ก็โอ๊ย
<laughs> ใบเลย
อืม ยาแล้วกินหืดกินยาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเออๆไปซะมีแต่ว่า เป็นคลิปสั้นๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นมันกระสอบยังอะน้อง
กระสอบเขา
เอามายังอะนะ
ว่าสิ สิซี่เมื่อยตำ
ตำบ่
โดย
ตำแล้วล่ะบ่
ยัง
สิเอาไปตำบ่คือสิไปสี
ไปซี่
คือแล้วก็คือตำบ่
บ่ได้ตำเลย
คร้านแล้วบ่บัดนี้
เราตำเมื่อวานนี้เมื่อย
เมื่อย
จนสองมื้อจังพัก
อืม ไปสีอยู่ไส มาดงบ่
ไปสู่บ่แถวบ้านนี่
มีโรงสีบ่
โดย
อืมอือๆ เจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาซะมีแต่ว่าเดี๋ยวจั่งพ้อกันเพราะว่าเพิ่นบ่ยาวก็เจ็บเจ็บหัวพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคแล้วได้สิเอาสีมาให้ไปทำมื้อใหม่ก่อนเนาะ
โดย
โอเคแล้วสบายดีนะน้องเด้อโดยๆมาละโอเคโอเคไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
ก็ สร้างเพิ่น บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ อัน อันนี้ก็เป็นสวนรั้วสวนผักของ ทางน้องหล้าเนาะอัน น้องอันน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ด กับพ่อกับครอบครัวพอได้ปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นี่เนาะ <sighs> ก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้บ่ได้ซื้อเขาเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้ากินก็ดีคือกันเนาะ เอาขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกๆท่านเนาะขอบคุญขอบคุณความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ช่วยเหลือทางน้องน้ำเนาะจนว่าสิประสบความสำเร็จเนาะอีกบ่โดนบ่นานก็แม่นได้ขึ้นเรือนขึ้นศาลเนาะไปพี่น้องเอ้ยสบายดี